เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับก็อยู่กับผม เอช เอส จี เบอร์อะไรไม่ไม่รู้นะครับวันนี้เอาละครับก็อยู่กับผม เอช เอส จี ซี เอช กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาสร้างฟาร์ม skeleton นะครับด้วย เพราะว่าผมไปเจอกรง spawner skeleton เราก็เลย ต้องมาสร้างฟาร์ม skeleton นะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูเดี๋ยวผมขอ ไปดูฟาร์มปั๊ม ลาวาผมก่อนแล้วกันว่ามันเป็นยังไงบ้าง โอเคถึงแล้ว ดูดู น้ำยาเพิ่มครับท่านผู้ชมแต่ใช้เวลานานมากเลยนะ ใช้เวลานานกว่าลาวาซะอีก ลาวามันก็เพิ่มน้อยก็ไม่แปลกเพราะว่าผมไม่ได้เข้าเกมบ่อย ดูลองตักดู อืม แต่อีกครั้งมันจะหาย ตักได้ครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก็โอเคเราได้ นี่เราได้น้ำยากันไฟแล้วนะครับ แล้วก็เอาไปบวกกับ redstone หรืออะไรนะ ไม่บวกกับ redstone ละมันจะเพิ่มระยะเวลาให้นานยิ่งกว่าเดิมครับ ก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกัน กดเปล่าทำไม นี่ผมเห็นเขาทำใน YouTube เยอะ แบบผมก็เลยลองมาทำดูมันก็มีประโยชน์มากเลย เราไหนๆก็มีอุปกรณ์เพชรแล้วเราก็ต้องใช้หน่อยแล้วกัน เพราะว่าใช้อุปกรณ์เหล็กมันน่าจะใช้เวลาขุดนานแน่นอน มันน่าจะ enchant อะไร เจาะ เต็มหมด ยังไงบ้างอู้สี่สิบแคนตัสด้วย ใช้งานได้ดี จิปสโตนค่อยว่ากัน ของที่ต้องใช้ก็ต้องใช้บล็อกก่อสร้างล่ะครับ ไม่ก็ไม่ดีกว่า เดี๋ยวผมขอคิดก่อนนะเราต้องใช้อะไรบ้างนะ ถังน้ำเลย อันนี้ครับของก็มีประมาณนี้นะครับดูดู โอเค ไปเราเข้าประตู Nether เพื่อไปกันเลย เวลาเตรียมของก็เตรียมไปตั้งหกนาทีผมน่าจะตัดตอนเตรียมของออกนะ โอเคเข้ามาแล้วนี่ทางที่ผมทำประตูเอาไว้ ก็ถือว่าเดี๋ยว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  เจ้าเรามาแกทำอะไรโอ้เหล็กเยอะจัง จบ ทักทาย เพื่อนร่วมทางในประตูนรก ก็ไกลอยู่นะเนี่ย บอกว่าไกลวะ อ่า อันนี้ไม่มีท็อตนะครับ ก็เลยใช้ไฟจุด โอ้ยังไงประตูด้านหน้า สงสัยต้องมาทำทางเพิ่มแล้ว ทางเล็กก็จะ ที่หิวเลย แล้วเราก็จะเกิดอยู่ที่ เข้าดิเฮ้ย เข้าประตูข้างในของมันจะจะเข้ามา อ้าว อ่า เป็นประตูมังกรได้ไง ไป ผมเข้าผิด <laughs> โอเค ผมเข้าผิด <laughs> อ้าว จำผิดได้ไง เขาสร้างประตูอย่างไร โอ้โหฝั่งนี้ก็เป็นเล่มค่ะ โอ้ย จำผิดทางได้ไงนี่ โถ่เอ้ย จบละชีวิต ไป ประตูอีกฝั่งนี่มันอยู่แถวๆนู่นนะ เดี๋ยวเราไปเจอตอนเข้าประตูแล้วกัน โอเคท่านผู้ชมนี่มันต้องเข้าประตูนี้ มาอยู่ทางนี้พอดี เอ้ย รางรถไฟผมไม่ต้องทุบก็ได้ดิ แล้วก็วางรางแล้วก็ขี่ไปแทนเลยดิ เออจะไปยาก ใช่ไหมล่ะ ในประตูมันอยู่นี่มันตัดอะไรกันอยู่ไม่รู้ เดี๋ยวเราขี่รถรางไปเลย เออ ไปเลยก็ได้ โอ้ปวดแขน ปวดแขนจังวะ เป็นอะไรก็ไม่รู้ ปวดแขนมากเลย ปวดแขนจังวะ เอ้ยไม่ใช่ปวดแขนหรือปวดมือ นี่เรามาเกิดอยู่ ตรงนี้แล้วก็นอน ถ้ามันบักผมตายนะ มันไม่มีบักนะ เอ้ย ตรงนี้มันทำได้ทั้งสองฟาร์มเลยดิ เออดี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  เฮ้ย เรามาสร้างฟาร์มน้ำแข็งได้นี่ เพิ่งคิดได้วันนี้เออ วัน ที่ผม โอ้ เป็นไง โอ้โห โดดติดตรงนึงวางตรง โอ้ย น้องแพะ เขาบอกว่า จะไหลอะไรกันยาวจัง เขาบอกว่าแพะใน เบสล็อกนี่ มันจะ drop สิ่งที่เรียกว่าหูนั่นด้วย ขอโทษนะครับสำหรับความโหดร้ายน้องแพะ แต่น้องเขียวก็ยังอยู่กับเรา ไปเสมอ น้องเขียว โอ้โย แพ้ ฉันรู้ว่านาย drop ไม่ drop ไม่ ไม่น่าฆ่าแพ้เลย drop ไหม ไม่ drop ทำไมมีน้ำเราลงไป ดูดิเลเวลผมจะไปอัพแบบ แบบเดี๋ยวเราต้องใช้ชุด โอเค ได้ละ เฮ้ยลงมาดิเฮ้ยลงมา ลงมาดิเฮ้ย ได้ไปที่เรียบร้อยแล้วเราจะทำทาง นั่นอยู่ตรงไหนดีวะ อย่างแรกเราลองต้องลองขุดดู ตรงไหนเราจะทำไปด้านหน้าด้านหลัง หรือเราจะตรงนี้ดีวะเป็น จุดที่เราจะฆ่า ประตูมิติตรงนี้เอาไว้ด้านบนแหละเดี๋ยวเราค่อยมาสร้างประตูใหม่ตรงนี้แล้วเราจะขึ้นไปอ๋อ ขึ้นไปแล้วผมมีทางลัดอยู่ มาเดี๋ยวขุดลงไปสองเลยนะครับถ้าจะทำฟาร์มสองหรือสามได้หมด แต่ผมสองก่อน สอง แล้วขุดไปด้านนี้ประมาณ ถ้าอย่างเกิดเยอะก็ ไม่รู้ว่าขุดเท่าไหร่ผมจะขุดไปสาม ไปสามแล้วก็ทำ สอง ไม่ใช่ดิหนึ่งสองสามนี่บล็อกที่สี่ คือบล็อกที่มันจะลงไป ก็จะลงไปตรงนี้ชิบๆ โอเคโอเค เดี๋ยวเราขุดตรงนี้ก่อน ห่างไปสามนะครับผมขอขุดตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ขุดยาวๆเลยแล้วกัน นับไปสามนับไปอุ๊ยเจอ emerald เสย ว้าว เฮ้ย แค่ขุดท็อตต่อแค่นี้ ง่ายเกิดเอาละครับจังหวะนี้คู่มวยสองคู่นี้ใครจะเป็นผู้ชนะนะครับคู่หนึ่งใช้ธนูคู่หนึ่งใช้ธนูคู่หนึ่งไม่มีเกาะคู่หนึ่งก็ไม่มีเกาะ ตาย โอ้ยไม่อยากใช้ยังไม่อยากขับ ยังไม่ได้อยากเปิดฟาร์มฉันแค่ อยากสร้างไม่เสร็จ วางทอดแป๊บวางทอดแป๊บ ต้องวางทอด เจอเอ็มมาเล่าแล้วก็มี skeleton ทักทาย เลยว่ะ ดีจัง ดีหรือแย่ดี อะไรด้านล่างเราต้องอุด เจ็บโอเค จะเพิ่มไปขุดแล้วกัน ใช้ pickaxe silk touch ขุดมามันก็ไม่ได้นะครับ เอาขวานฟัง อ่ะเข้าไปตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม โอ้ไม้เยอะจังวะ ไม้ก็ได้ไม่ได้เอามา โอเค ผมขอขุดยาวๆนะครับคุณผู้ชม โอเคท่านผู้ชมผมก็ขุดเสร็จเป็นที่เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ไปอมภูเขานะครับ มันถึงจะมี emerald เขาได้ปรับให้ emerald เยอะขึ้นนะครับ เยอะแบบ เยอะแบบแบบเยอะโคตรๆอะ แล้วเราก็ของนี้มีอะไรบ้าง ของเต็มแน่ๆถ้าเก็บเข้ามานะ เชฟ ฐานไปก่อน ทอดหมด แล้วก็ผมมีความคิดอย่างหนึ่งนะครับ คือแบบว่า เราเปลี่ยนบล็อกเถอะ บล็อกตรงนี้เราว่าเราต้องเปลี่ยนนะ ผมเห็นมีหลุมเยอะ เผื่อบังเอิญมันขุดนะ ผมนี่เผื่อแบบ รู้ เผื่อว่าไม่รู้เป็นอะไรก็เผื่อบังเอิญมาขุด ตามจริงอยากเปลี่ยนหมดนี่เลยนะ แต่ว่างๆแล้ว หรือบล็อกมันเยอะๆ ไม่ใช่ว่างๆเลย บล็อกมันไม่มีเยอะพอ แต่ถ้าวันไหนบล็อกผมเยอะเดี๋ยวผมมาเปลี่ยนเอานอกรอบเอาละกัน แล้วผมก็จะมาอัปเดตให้ดู ว่า มีอะไรบ้าง โอเค ขอเปลี่ยนบล็อกแป๊บครับ โอเค เสร็จไปที่เรียบร้อย แล้วก็ วางบล็อก สวยงาม สวยงามดีครับเนี่ย สวยงามมากสวยงามมาก ให้เราให้มันมาเข้าตรงนี้ แต่ตรงสังหารมันจะเอาไปทำแบบไหนดี ให้มันลงมาตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ ก็ได้นะ เดี๋ยวผมมาเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมมาเปลี่ยนย้ำอีกที ผมมาเปลี่ยน ให้มันมาลงมาตรงนี้ แล้วก็สังหารมาตรงนี้ สวยนะ เจ็บเจ็บเจ็บ โอเคเสร็จ ตรงนี้เลย โอเค จะตกแต่งเท่านี้พอก่อนแล้วกัน เราค่อยมาตกแต่งใหม่ จะเอาไงกับบล็อกเอมารอดีวะ เก็บมาเลยแล้วกัน ผมลืมบอก เราต้องลอง วางน้ำดูด้วยดิ เราจะแปดบล็อกไหม มันเลย แล้วมันเลยแบบนี้เราก็ต้อง ทำโต๊ะครับ ได้ไหม เราค่ะเป็น แผ่นป้าย นี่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 แผ่นป้ายนี่ โยนอะไรทิ้งดีวะ ยังงมโยนทิ้งก่อน เราไม้ผมบอกมา โอเคเราปักป้ายตรงนี้นะครับโอเคทำตามเลยนะครับ ปักป้ายไว้ตรงนี้แล้ววางน้ำมันไม่น่าจะนี่ละ แล้วก็ ตรงนี้เราจะ ใช่ไหม โอเควางป้ายตรงนี้ น้ำนี่เราจะวางไว้ตรงนี้ มาช่วย โอเค ถ้างั้นเราไม่ต้องตกแต่งเลยสักก็ได้นะ ไม่ตกแต่งเลยก็ แบบ มันได้ตกแต่งส่วนหนึ่งแล้วอะ นอกรอบเดี๋ยวค่อยมาตกแต่ง อ่านั่นแหละครับ skeleton มันก็จะไหลมาตรงนี้เราก็ฟันได้เลยนี่ เราทำเป็นจุด โอ้โห พอดี ขึ้นไปไม่ได้ กระโดด ได้ ต้องขยายห้องก่อน มาตรงนี้ แล้วก็ทำแบบนี้ ลงมาก็จะติดอยู่ตรงนี้โอเค แม็กมามาได้เลย เราไม่ต้องเอาแม็กมาก็ได้ กล่องแล้วก็ hopper เอาตรงไหนดีว่า เอาตรงไหนดีกล่องกับ hopper นี่ เอาวางไว้ก่อน เอาตรงนี้ก่อน ถูกแม็กมาไม่ต้องใช้นะครับ จะมาทำไมก็ไม่รู้ ทิ้งของก่อน ของไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาเอา เก็บไว้ <coughs> ระยะไว้ตรงนี้ ตอนแรกก็ว่าจะทำแบบเป็นทางมาดูด้วยแล้วกัน <coughs> ลักษณะฟาร์มก็สร้างประมาณนี้ก็เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม <coughs> เสียงเริ่มหายแล้ว <coughs> นี่ฟาร์มสร้างแค่นี้ แค่นี้ เอานี้วางเป็น slab แค่นี้เสร็จแล้ว แล้วก็ทุบถอดออกให้หมด นี่ใช้งานได้แล้ว แต่ผมขอไปสร้างอะไรอย่างหนึ่งก่อนนะครับ มันใช้เวลานานแน่ในคลิป ผมขอตัดเอาเลยแล้วกันครับ อ่ะแป๊บนึงครับ โอเคท่านผู้ชมก็อย่าลืมวางน้ำเลยนะครับ นี่นะครับถึงที่ผมสร้างกระจกแล้วก็ตกแต่งอะไรให้สวยงามนิดนึง ก็ได้แค่นี้ ดูสิโอ้โหจำนวนอยู่ด้วยกันโคตรเยอะครับ แล้วดูดีผมเลเวลยี่สิบเจ็ดแล้ว เร็วไหม เออพอจบคลิปผมก็ต้องหาทางออก <laughs> ว่าจะออกไปทางไหน แล้วก็ต้องสร้างประตูมาด้วย ทางออกไม่มีด้วย เดี๋ยวขอปั๊มก่อน ดูดูดู แอคใช้งานได้ดี เฮ้ย แอคซ่อมเสร็จแล้วเหรอ เฮ้ย ไม่นานนะ แป๊บเดียวจะเลเวลยี่สิบเก้าแล้วดูสิ ยี่สิบเก้า เฮ้ย เร็วจัง เร็วไหม แต่ว่าเร็วก็ ก็เร็วแหละ <laughs> โอ้ยสงสัยต้องครับดาบซะแล้ว เราทำแค่ดาบหินก็ได้ ดาบหินมันอยู่ damage ที่สามจุดห้าตีประมาณกี่ทีตายวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ทีตายนะครับ ก็ปั๊มเลเวลยาวเลยหรือจะมาซ่อมของก็ได้ ถ้าใครเจอโกสปอร์มอนเตอร์จะถือว่าโคตรดี ไม่ใช่แค่ skeleton นะที่ทำได้ ทำได้ทุกอย่าง ยิ่งเป็น creeper ยิ่งดี ขอสามสิบเลยแล้วกัน อย่างน้อยผมก็จะอัพเกาะเทพเลยด้วย เดี๋ยวบอกวิธีการสร้างหน่อยแล้วกัน บอกเลยพวกแกยิงฉันเลยนะ มันแค้น แล้วมันก็ยิงเกาะซะผมแบบพังหมดเลยนะ ดูดิ เหลือแต่กางเกงอันเดียว นั่นนะครับ ก็วางน้ำใส่ตรงนั้น แล้วก็ให้มันไหลลงมา แล้วห้ามลืมวางป้ายด้วยนะ เอ้ย ผิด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  โอเค ก็ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวไปดูอยู่นะ เดี๋ยวเข้าไปดูให้อยู่นะ เดี๋ยวก่อนที่จะปิดคลิปผมขอหาทางออกจากบ้านออกก่อน นี่จะทางออกละ สุดยอด นี่วิธีการสร้างก็ นี่นะครับ นี่วางป้ายแบบนี้ แล้วก็ ว่าไง skeleton จะยิงเราดิ เราเจ็บ ก็พวกแก ทำเรา นี่ครับ ให้วางน้ำ วางน้ำแบบลักษณะแบบนี้นะครับ ผมขอไปละ เดี๋ยวผมสร้างให้ดูอีกทีก็ได้ในรอบๆนะครับ ผมกลัว กลัวมันฆ่าผม โอ้ย เช้าพอดี นี่คือทางออก แต่ผมจะทำประตู Nether อีกตรงนี้ ถือว่าใช้เวลายาวนานอย่างมากเลยนะครับ เนี่ยสำหรับคลิปนี้ เราก็ต้อง ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ต้องไปเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปทำอะไรก็เจอกันใหม่นะครับ แต่วันนี้ บายครับ